ที่สุดของที่สุดรูปหล่อมาร์คมาเกตคว้าชัยชนะที่ฟิลิปไอแลนด์ออสเตรเลียได้สำเร็จ สวัสดีครับ MotoGP นะครับจบไปแล้วการแข่งขัน MotoGP ที่ฟิลิปไอแลนด์ออสเตรเลียเมื่อเช้านี้ ต้องบอกว่าใครที่ไม่ได้ดูครับต้องบอกว่าพลาดมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่สุดยอดจริงๆนะครับโดยเฉพาะมาร์คมาเกตกับฮอเกมาตินที่ผมได้ดูแล้วนะฮะต้องถือว่า สุดยอดมากๆเลยสำหรับมาร์คมาเกตนะครับเขาใช้ฝีมือบวกกับประสบการณ์นะสามารถคว้าเอาที่ 1 มาได้นะสำหรับสนามนี้ ต้องเรียกได้ว่าสุดมากๆเลยนะฮะสำหรับมาร์คมาเกตแต่สนามหน้านะครับไปเจอกันที่ประเทศไทยสนามช้างดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูในการแข่งขันเมื่อเช้าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนจะไปดูนะครับให้ดูรูปนี้ก่อนให้ FC มาร์คทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่สาวแท้สาวหล่อสาวเทียมอะไรก็แล้วแต่นะฮะไปดูรูปสุดหล่อคนนี้เขายิ้มแบบละลายใจกันบ้างนี่รูปนี้เลยสำหรับ grid start ที่สนามฟิลิปไอแลนด์นี้ครับอันดับที่1เนี่ยฮอเกมาตินอันดับที่2มาร์คมาเกตอันดับที่3มาเวริกวินยาเลสอันดับที่4มาโคเบนเซ็กชีและอันดับที่5ฟรานเชสโกบันยายาไฟแดงดับลงแล้วก็เริ่มสตาร์ทออกมานะฮะคุณเห็นอะไรไหมควันเป็นขาวๆตรงรถของมาร์คมาเกตแน่นอนครับออกสตาร์ทมามาร์คมาเกตก็มีปัญหาแล้ว ปัญหาที่ว่าก็คือฟิล์มที่ติดอยู่ตรงชิวหน้าของหมวกกันน็อกมาร์คมาเกตเนี่ยก่อนออกสตาร์ทมาร์คเขาดึงออกมานะครับแล้วก็ทิ้งไปทีนี้ที่นั่นน่ะลมมันแรงนะลมก็เลยพัดเข้าไปตรงล้อพอออกตัวไปเนี่ยทำให้ท้ายรถมันสะบัดนะครับล้อฟรีก็เลยเสียจังหวะไปในการออกตัว กลายเป็นมาตินนะครับที่ออกสตาร์ทมาได้ดีแล้วก็นำโด่งยืดออกไปเป็นคนแรกเลยนะครับขณะที่มาร์คโค้งแรกเนี่ยทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับพอจัดแถวได้แล้วนะครับคุณดูตารางแถบบาร์แนวตั้งนะฮะอันดับที่1เนี่ยเป็นมาตินอันดับที่2มาโคเบนเซ็กชีอันดับที่3ฟรานเชสโกมันยายาส่วนมาร์คมาเกตนั้นตกลงไปอยู่อันดับที่7มาโคเบนเซ็กชีเนี่ยต้องบอกว่าสนามนี้นะครับออกสตาร์ทมาแรกๆเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับสามารถเกาะกลุ่มขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะฮะไล่ตามฮอเกมาตินได้แต่มันอยู่ได้ไม่นานนะสิสำหรับมาโคเบนเซ็กชีซึ่งตอนนี้ในแถบบาร์เนี่ยถ้าเกิดเราดูอันดับของมาร์คมาเกตนะครับเขาขยับจากอันดับที่7เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่6แล้วคือต้องบอกว่าไฮไลท์ของสนามนี้นะครับอยู่ที่มาร์คมาเกตคนเดียวเลยนะครับตกลงไปอยู่ที่7ไล่แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่6แล้วก็ไล่แซงนะครับแบดบินเดอร์แล้วก็ไล่แซงฟังโกโมบิเดรี่ขณะที่มาโคเบนเซ็กซี่เนี่ยเข้า long lap ไปนะครับออกจาก long lap มาได้แป๊บเดียวเองนะตัวเขาเองเนี่ยก็ล้มลงไปแล้วก็ออกจากการแข่งขันไปนั่นเองนะสำหรับเบนเซ็กซี่ขณะที่มาร์คมาเกตนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ยตกลงไปอันดับที่7ในการออกสตาร์ทนะฮะแล้วก็ไล่เก็บตะปบมาทีละคันครับซึ่งโอ้โหเร็วมากเลยนะครับถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยมาร์คมาเกตเนี่ยสามารถคือแบบแซงได้รวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอแซงขึ้นมาจนถึงอันดับที่3เลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาจ่อท้ายเปโก้บัญญาย่า และมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับมีอยู่ช็อตหนึ่งเนี่ยที่ 3 คันนี้ไล่ใกล้ๆกันเข้ามาเนี่ยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ฮอเกมาตินนั้นอยู่ดีก็เหมือนกับจะแผ่วลงไปนะฮะทำให้เปโก้บัญญาย่านั้นกำลังจะแซงขึ้นไปเป็นที่ 1 แต่ชไหนได้นะครับพอถึงทางโค้งเนี่ยมาร์คมาเกสนะครับแกกินรวบเลยนะครับแซงเปโก้บัญญาย่าขึ้นมานะเปโก้นี่คือแบบต้องชะงักเลยให้มาร์คมาเกสแซง และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุดนะครับผมพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอยากเห็นมาร์คมาเกสเนี่ยขึ้นมาสู้กับฮอเกมาตินอยากดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับ2คนนี้แล้ววันนี้ก็ได้เห็นเต็มตาสักทีนะถือว่าสุดมากๆเลยนะครับสำหรับมาร์คซึ่งในกลุ่มนำกลุ่มหน้าเนี่ย3คันมาร์คมาตินบัญญาย่าเนี่ยทิ้งนะฮะคู่แข่งตามหลังนี่คือแบบทิ้งห่างเลยนะครับขณะที่2คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาตินกับมาร์คมาเกสอันดับ1อันดับ2เนี่ยไล่กันไปไล่กันมาเนี่ยเริ่มทิ้งห่างบัญญาย่าไปทุกทีทุกทีนะครับบัญญาย่านี่คือตามเข้าไม่ทันเลยนะสนามนี้ และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นคือการไล่นะฮะอันดับที่ 1 ของมาร์คมาเกสกับมาตินเองนะครับต้องบอกว่าสนามนี้มาตินเองเนี่ยก็คงเส้นคงวาดีนะส่วนมาร์คมาเกสเนี่ยแน่นอนครับเขามั่นใจแล้วก็มาด้วยฝีมืออยู่แล้วนะสำหรับสนามนี้ซึ่งในการไล่กันไปไล่กันมาเนี่ยมาร์คมาเกสเนี่ยค่อยๆสะกดรอยตามไปดู redline ดูการเข้าโค้งฮะดูวิธีการขับของมาตินไปเรื่อยๆยังไม่รีบร้อนสักเท่าไหร่นะครับมาตินเองเนี่ยก็เต็มที่แล้วนะครับในการหนีมาร์คมาเกสแต่ว่ามันก็หนีไม่ออกนะฮะเพราะว่ามาร์คมาเกสเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยก็เข้ามาใกล้ทุกทีนะครับโดยเฉพาะบางโค้งโค้งซ้ายอย่างเงี้ยเข้ามาใกล้จนแบบจี้เกือบจี้ล้อท้ายของมาตินเลยนะฮะซึ่งมาร์คมาเกสเองแน่นอนครับเขาก็ไม่ปล่อยให้เหยื่อหนีรอดไปได้นะครับก็ไล่เกาะตามกันไปและแล้วก็ถึงจังหวะของมาร์คมาเกสนะครับที่สามารถแซงมาตินขึ้นมาได้เนี่ยซึ่งสนามนี้ต้องบอกว่าเราได้เห็นฝีมือของทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คและก็มาตินในการสู้กันนะฮะมาตินเนี่ยถูกมาร์คแซงไปแล้วเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับก็ไล่บี้ตามมาร์คเหมือนกันฮะเราจะเห็นว่าบางจังหวะในโค้งเนี่ยเสียวเลยนะเสียวว่าทั้งคู่เนี่ยจะเกี่ยวกันล้มนะครับและจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยสุดทางตรงพอดีนะครับมาตินเองเนี่ยผมเห็นแล้วมาเร็วเหลือเกินนะครับนึกว่าจะหลุดออกจากโค้งนะไม่หลุดนะครับเขาสามารถแซงมาร์คมาเกสขึ้นมาได้ แต่แซงมาร์คขึ้นไปได้แล้วก็ไม่สามารถหนีมาร์คออกห่างไปได้นะฮะมาร์คมาเกสเนี่ยไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับบวกกับเนี่ยรอบในการแข่งขันอยู่ในช่วงรอบใกล้ๆสุดท้ายแล้วนะฮะซึ่งดูแล้วเนี่ยมาร์คมาเกสก็ใส่เต็มที่เลยนะครับมาร์คเองเนี่ยไม่ปล่อยไว้แน่ๆนะครับแซงกลับได้ในโค้งนะฮะซึ่งในการแซงครั้งนี้ของมาร์คมาเกสเนี่ยต้องบอกว่าหนีห่างมาตินออกไปเรื่อยๆนะครับมาตินเองเนี่ยไล่เข้ามาแล้วแต่ไล่ไม่เข้าจริงๆขณะที่ฟรานเชสโกบัญญาย่านั้นไม่อยู่ในจอแล้วนะครับถูก2คนนี้ทิ้งห่างหายไปเลยและแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับไวเหมือนโกหกจริงๆสนามนี้มาร์คมาเกสเขาทำได้สำเร็จนะครับคว้าชัยชนะอันดับที่1ไป ส่วนอันดับที่2เนี่ยได้แก่ฮอเกมาติน อันดับที่3เนี่ยฟรานเชสโกบันยายาสนามนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆสำหรับมาร์คมาเกสนะครับแล้วก็สะใจผมแล้วนะผมอยากดูมาร์คมาเกสเขาสู้กับมาตินนะก็ได้ดูสมใจแล้วนะครับขณะที่มาร์คมาเกสเองอ่ะต้องบอกว่าออกสตาร์ทมานั้นเสียเปรียบนะฮะเพราะว่า รถของเขานั้น ล้อมันฟรีนะล้อหลังมันสไลด์นะครับนี่ขนาดมีปัญหาตอนออกสตาร์ทนะครับแล้วก็อันดับร่วงลงไปอยู่ที่ 7 ที่ 8 ประมาณนี้นะฮะแต่สามารถแป๊บเดียวเองนะครับแซงกลับขึ้นมาได้ 3 4 2 นะฮะแล้วก็มาเป็นที่ 1 เลยสำหรับมาร์คมาเกสแหมเข้าไม้เข้ามือจริงๆสนามนี้สำหรับมาร์คมาเกสนะครับแล้วก็รถ GP 23 นะครับต้องบอกว่าสนามนี้ฟิลิปไอแลนด์ออสเตรเลียไม่ได้เป็นรอง GP 24 เลยนะครับกลับได้เปรียบรถ GP 24 ด้วยซ้ำไปนะฮะเหมือนอย่างที่ผมเคยนำเสนอข่าวในช่องไปแล้วครับซึ่งตอนนั้นมาร์คมาเกสเขาเคยให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่ารถ GP 23 เนี่ยบางสนามก็ทำได้ดีกว่า GP 24 ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงอย่างที่มาร์คเขาบอกไว้นะครับนี่ก็เป็นตารางอันดับการแข่งขันของสนามนี้นะครับอันดับที่ 1 ผู้ชนะมาร์คมาเกสที่ 2 ฮอเก้มาตินอันดับที่ 3 ฟรานเชสโกบัญญายาอันดับที่ 4 ฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอและอันดับที่ 5 เอเนียบาสเตนินีส่วนอันนี้เป็นตารางคะแนนสะสมนะครับอันดับที่ 1 เลยเนี่ยฮอเกมาตินอันดับที่ 2 ฟรานเชสโกบัญญายาอันดับที่ 3 มาร์คมาเกสอันดับที่ 4 เอเนียบาสเตนินีผมว่าดูๆนะตอนนี้แล้วนะครับมาร์คมาเกสเนี่ยมีภาษีดีกว่าเอเนียบาสเตนินีในการชิงอันดับที่ 3 ครับก่อนจะสิ้นฤดูกาล MotoGP 2024 ขณะที่มาร์คมาเกสเขาให้สัมภาษณ์หลังจบการแข่งขันนะครับเขาบอกว่าไอตอนสตาร์ทเนี่ยมันมีปัญหาตรงแผ่นฟิล์มนะฮะที่มันติดตรงชิวหน้าเขาบอกว่ามันเหมือนแบบมีอะไรมาติดอย่างเงี้ยเขาเลยแกะออกแล้วมันก็พัดลงไปติดอยู่ตรงล้อรถนะครับส่วนบัญญาเขาบอกว่าก็มีปัญหาในเรื่องของยางอีกเช่นเดิมนะครับก็เลยทำให้เขานั้นช้าลงขณะที่ฮอเก้มาตินนะครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรสนามนี้สนามหน้าเจอกันที่ Thailand Thailand นะฮะแน่นอนครับสนามหน้า MotoGP จะมาที่ประเทศไทยนั่นเองนะที่สนามช้างบุรีรัมย์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ